จะไปเหรอเรามาสามคนนะ
เล่นไหมแก
สามคนก็ไปได้
มาดิ
เล่นเอ๊ะรู้สึกว่าเล่นแล้วมันทำอะไรได้นอกจากยืน online dating
ใช่ฉันจะฉันจะไปยืนทำเสียงแบบน่ารักให้ผู้ชาย
เนี่ย พอพอพอแฟดก็พอเดี๋ยวหวานให้เดี๋ยวหวานให้
แฟด เอ๊ะ
อุ๊ยวันให้เท่ากับ
เออช่างแม่งเหอะ
กดพร้อมกันเลย
ไม่ฟังกูไง
กูกดไปแล้วไงเมื่อกี้ตอนนี้มึงพูดกูกดไปแล้ว
ก็ไม่ฟังไงไม่ฟังไง
แล้วไม่ฟังไง
อืมไม่ฟังไงนอย
หน่อยเหรอ
หน่อยอ่ะ
หน่อยกะเออหน่อยว่ะ
เวโน
เรื่องของมึงค่ะ
หน่อยมากพี่ออโต้
เราจะเดินกลับไป อ๋อเรากลับไปตั้งหลักใหม่
ป่ามันเริ่มหลุมอะไรไม่รู้
โอ๊ย
หมดแผง
เป็นเฮียอะไรอะ
โอ้ย
อะไรอะ
อุ๊ยอ้าว
อะไรอะ
มีคนเหม่อมีคนเหม่อ
มันมาเวท
ไพรเวทอ๋อเลก้า
แซเวจ
โอ้ย
ไม่มีแฟดไม่มีแฟดไม่มีแฟด
สวยนั่นแหละ
มันนักอีเหี้ย
มันอะไรอ่ะเองไม่มีแฟดอ่ะ
อุ้ย
คูบัส
สวยมากอุบัส
คูเบส มาการอส
อูเบสอูเบสมากาโลส
คูดิส
โอ้ยไม่มีสกิล
มากุสนี่
แป๊บนึง
เดี๋ยวรอเวลสามเธอโยเน
เฮ้ยเฮ้ยอย่าให้มันตี
มาคลุยส์
นี่มอโกสมาก
มังโกอ้าว มังคลายบาย
เออบักคุยเอ้ย
เฮ้ย
เอา
คนภาคใหม่
มงคลุยส์
มงคลย
โอ้ยอย่าเอาบอลไปบอกนะถ้าจะเอามันอ่ะ
อุ้ยว้าว ดูดิ skill เดียว
อยาก
หายหมดแผง
อุ้ย อุ้ยพี่
เอ้ยนั่นไงกูว่าแล้วโดนแน่
อุ้ยอันนี้ตายที่อะไร สองสามอันโอ้ย
อีสัตว์นรกเอ้ยอะไร
พี่ดึงได้มีมีเหไม่มีแล้ว อ๋อ
แล้วโคตรไกลเลยเส้น
โอ้ เราต้องตัดคิวกันมาอีกโอ้น่าเบื่อชิบหาย
เดี๋ยวออกให้เดี๋ยวออกให้
คิวทั้งคู่ ได้ค่ะ ดิฉันจะชาแล้วนะคะ ฮะ อุ้ย อีนั่นมันกำลังจะไปพี่รีบดึงเซราฟีนเอาเอาอีนี่เออ
โมคิส เดดัมโบริคัสซิน
เออบูกิสบูกิส
บวกไอ้เอากลางไหม
ว้าว
โอ้รอแล้วมันมีแฟดนะมันมีแฟด
ออกไป
ให้มันเสียไป
เอาเลยเอาต่อ
ยิงสู้ยัดแม่โล่มาพี่ได้ได้เซ็กซี่
เล่นบนแฟลชแล้วนะ
คีปตีตาย
จบ
อ้าวนี่ไงคีปตี
ไม่ใช่คี
พี่
คอนเน็ก
ปตีกับดึงอะ
ได้อาทิตย์พี่ได้อาทิตย์พี่ได้อาทิตย์
อ๋อพี่แจ๊คไว้สนามอารมณ์ไปแล้วเหรอ
ตลอดไป
พี่แฟดไปช่วยป่า
ได้มา
ยู ดอท จี จี very
ขอบคุณมากพี่แจ็คพี่แจ็คได้คือมาสี่ร้อยห้าสิบ
very
โอ้ย
เฮ้ย
อุ้ยไม่กล้ามาอีกแล้วห้องตายเหรอ
อุ้ย
ออกมา กระซวก กระแซดกระซืดกระซืดกระซัด
กระสุ กระซัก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 
อย่านะโยเนถ้าเกิดมีมานาแล้วก็
กระตัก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 
เอาได้พี่อาร์ตี้มันไม่มีดับเบิล
ยื้อไว้ ยื้อไว้ยื้อไว้
กูจัดการเอง
ยูเซ็กซี่ เซ็กซี่เอดีตัวโปรดของฉัน
เอาปะมันแฟดไปแล้วยังวะ โอเค
เลิศ
จบ
ตอนนี้พี่แจ็คต้องได้คลิป
จริง
ศูนย์สองศูนย์ช้ำๆ
เลิศ
สวยมากโอ
เอา
ยังเป็นค่าอยู่
ดีเคสโมโคส
โอเคกว่า
ดิสทูส
หมกคุย
อุ้ยว้าวแรงมาก
เลนก้าอยู่ไหนอ่ะ
เป็นก้าอยู่ป่า
อยู่อยู่นี่เน่นี่ไง
โอเคโอเค
บน
อยู่นี่นี่
เจอแล้วเจอแล้ว
บนพร้อมยัง จะไปซ้อน
เออ
พร้อมแล้วตาย
พร้อมยังบอก
เออ
แล้วด้วย
มันก่อน
ปูนพร้อมก่อสุดหล่อพร้อมยัง
เฮ้ย
อ้าวสุดหล่อ
ไม่มีลำเหรอ
พลาดเองแหละ
ลามาดอน
ตายแล้วเลือดน้อยมาก
มี teleport นะ
มึงมึง
โอ้คุณเฮ้ยไม่แล้วพี่ไปทำอะไร
พี่โบ
พี่อาร์ตี้
จบ
เฮ้ย เฮ้ยปูนพร้อมก่ออ่ะ
ขอบคุณนะ เฮ้ยยิงอะไรอ่ะ
รอ
เรื่องขอยืนดูดเวล
ไม่บอกเอาแล้วเมื่อกี้มันไม่ได้กินที
โอ้ย
สี่อ่ะ
อุ้ยอุ้ยเจ็บจัง เดี๋ยวมึงจะโดนนะคุกกี้กูยังครบนะ ขอตังค์หน่อยจ้าไม่ได้ตีเลย ขอตังค์หน่อยอีเหี้ย
อ่ะอ่ะ อุ้ยแล้วตีไม่ถึงอ่ะ
โอ้ระวังนะพี่กลับมาละ
ไม่มี skill น่ะ
โอเคโอเคมันเทมันมีคน teleport ออกมา
อุ้ยได้นั้นน่ะ
มีคน teleport ออกมาไอ้บนบนบนโยนี่โยนี่เสียบอุ้ยอุ้ย
อ๋อเออจริง เหี้ยไม่ตายหน้าควายสัตว์คุยสเวิร์ส
ฮะ ระวังโยนี่มัน flash ulti นะ โก้ดันไปเลย
คุยสเวิร์ส
โยนี่อยู่นี่โยนี่อยู่อยู่อยู่ป่าอยู่นี่อยู่ป่า
เอาดันอยู่จ้า
พี่กำลังไปแต่ว่าอยู่ไกลนะ skill ไม่ถึงโอเคหนู
วิชาสลับล่าง
โดนแน่
เอาล่างไป
เจอก้าวมากันแทน
กลัวมึงก่อนค่ะเหี้ย
ขอ assist หน่อย
ไอ้เหี้ยกำลังจะ ดับเบิลยู แล้วคิวชาร์จยิงแบบนี้เลยอ่ะไอ้เหี้ยมานาไม่พอ
โยน อยู่แถวกลางนี่ทำไมเอ้ยอยู่ในไปบนอยู่ในไปบนอยู่
ขึ้นบนละ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ในไปบนอยู่ในไปบน
โอ้ยแล้วคีบอย่าเดินตาม
เอามังกรเอามังกรเอามังกร
support ไปเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
นับเป็นแบบว่า ปฏิทินปฏิคม
หืม
ปฏิญาณดู
ฮะ
เราจะรู้
เลนก้าไม่มี ulti นะไม่ต้องกลัว
อยู่ไหน
ไม่โดนไม่โดน เฮ้ยขอตังค์มั่งได้ไหม
มันน่าจะฟาร์มอยู่เพราะมันไม่มี ulti
แค่เงิน อย่างเดียว
โอ้โหอะไรอะสอง skill คือไปเม็ด
ได้ค่ะได้ค่ะถ้าพี่ดึงก็จะอันติ
เว่ยหายเว่ยหายเว่ยหาย
จะมี ulti ละ ใกล้ละ ใกล้จะเลเวลหกละ
เร็วหก
เดี๋ยวเวลหก
เป็นผักกีเข้าดิ
เดี๋ยวเวลหกแล้วเปิด ulti เลย
ตีนะโอ
อยู่ในหาย
ไม่ต้องรอเวลหกหรอกนะ
เปียต่อ
อยู่ในอยู่บน
อุ้ยเหี้ยอะไรตกใจ
เดี๋ยวรอรอรอ
เลนก้าอยู่นี่นะ
ไม่ต้องเรียนเซน่าก็ได้เซราฟินไปเลยเซราฟินมันวิ่งไม่ทันคนอยู่แล้ว
นี่กดมาร์ทเลย
ไปแล้วนะ
มาเหอะ
ไว้ช่วยอยู่
เฮ้ย
รอซ้อนอยู่
มีเซราฟิน เดี๋ยวห่วง
กูไม่กลัวนะคะอีเหี้ย กูไม่กลัวนะคะมึงสิต้องกลัวค่ะ ต้องกลัวกูอีเหี้ย first strike
นี
เปีย
่
ไว้ออกจากโอ้
กว่า กว่าจะเล่นเกิดเนาะ
อ่ะ
เซ
กว่าจะได้เกิด
อืม
มาแล้วค่ะคลิปถ้ามันกดยอมก็จบสิบห้านาทีไม่เอา
เฮ้ย
เราปุ๊บปุ๊หน่อยได้ไหม
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ยังไม่อยู่อ๋อยืนอยู่ตั้งนานอีโง่ ว้าย
ออกไป
ไปจริงด้วย
อุ้ยสวยเกินเรารอดว่ะ
ยิงตั้งนานละเอาเฮียยิงไม่โดน
เรารอดว่ะ เรารอดว่ะ
ถ้าเราเซ็กซี่พี่
เออเราระวังเลนก้าเลนก้าอยู่นี่
แต่ว่าเราอะโง่มาก
ตรง อะไรเอาอะไรคลิปอีบังอีสัตว์
รอพี่ก่อนค่ะอีกค่ะ
เฮ้ย
เลยก็หลังแล้วก็หลังเลยก็หลัง
ไหวไหมไหวไหมไหวแหละ
ไหวไหว
จะได้ไม่ teleport มา
เยอะเลย
ไหวแหละมีอิฟลีนทั้งคุณ
อุ้ยสวยเกินเลยกูไปแล้ว
ทอง
โอ้บังกูหน่อย
เฮ้ยขอโทษที่มัน teleport ไปอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่ตายหรอก
อุ้ยโอ้สวยโอ้สวยโอ้มาโอ้
ได้ด้วย
my โอ้ my god เจนมากตา
กำลังวิ่งไป
อามากะมะกะมะกะนานาทำตู
เยอะ ผมมาแล้วค่ะ
ว้าเออได้สิอ่ะ
สวยมากโอ้
ขนาดเพื่อนกดอติมาช่วยยังทำช่วยอะไรไม่ได้เลย เก่งจังพี่โอเรา เอฟ ซีแกนะ
ตรงนี้มีหวาดปะ
ไม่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 แน่ใจ
ไม่แน่ใจหรือไม่รู้
นี่
ไม่รู้
นี่ลาซูรุส
อุ้ยอุ้ย
เอ้ยมันโหเซราฟิน มาพอดีแต่ไม่รอดจบ
อุ้ย
สตั๊ก แล้วเดี๋ยวพี่ดันคลิปให้รอสักครู่
ไม่ต้องดันแล้วมาแล้ว
เข้าไปดีกว่าเดี๋ยวอาจจะการเล่นมาโดดอ่ะ
สไตล์ โอเคไปเถอะ
ไม่ใช่การเล่นเลนก้าอีสัตว์การเล่นที่อะไรล่ะ
โยเนะหาย
สวกโอ
เอ้ย้
เฮ้ยใครโทรมา
ฮัลโหลสวัสดีครับ
อุ้ย
ไม่หนุก
กูมีลางสังหรณ์แล้วว่าเมื่อกี้ว่ามี อันนี้
ระวังนะระวังนะ
เฮ้ยไอใครเนี่ย
น่าจะตายแล้ว เซ็กซี่เกิน
อย่ามองเห็นน่ะ จะ skill นี่บอก
สุ่มเลย
ไว้
อุ้ย
สวัสดีค่ะ
อะไรอ่ะ
<laughs> สุ่มเลย
สุ่ม
อีเซราฟีมันชอบวาร์ปตรงนี้
ขอตีเอามานาหน่อย
เหม็นเดา
กลับนะครับ
นี่เหม็นเดาอ่ะ
เฮ้ยเลงก้าเลงก้าอยู่ตรงนี้
เข้ามา ทางนี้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 
พาลุงไม่ได้นะ
กูเรียนกูเป็นร้อยเป็นล้านตัว
ไม่คุบมึงอ่ะส้นตีน
ทำอะไร
ว้ายเฮ้ย
เอา
อย่าโง่นะ
ทำอะไรอ่ะพี่อาร์ตี้
เบอร์
อาร์ตี้ทำอะไรอ่ะ
โยเนะหายนะ
ครับ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
โอ้พี่ขอโทษ
เสียใจยังไม่เกิดอยู่ในเรียวอ่ะ
อุ้ยชอบอ่ะชอบชอบชอบ
หน่อย
หน่อย
พี่ขอโทษนะแต่พี่ตั้งใจจริงๆ
เปีย ไอ
ทำอะไรเอาเอา
เอามานาอะไรอ่ะ
อุ๊ยป้าเลนก้าเกิดเลยเห็นไหมถ้าพี่ถ้าเลนก้าเกิดโอโทษพี่นะ
โทษเลยโทษเลยพี่ชอบมาก
ไปไหนอะอีเหี้ย
อุ้ยอีเหี้ย
เออกูได้แต่กูรอดเนาะกูรอดแปลว่า
หนีไปก่อนหนีไปก่อนมานาพี่หมดอ่ะ
พร้อมซ้อน
กูหมั่นไส้มึงมานานแล้ว
ไม่นะโอ้
วาย
ศูนย์รวมทุกอย่างอยู่ที่เลนล่าง
ทำไมอาร์ตี้ไม่ช่วยโออ่ะ
จริง
เออ
อะไรอ่ะ
ยืนเคลียร์วอร์ดทำไม
ทำไมพี่อาร์ตี้ไม่ช่วยอ่ะ
เอากูเพิ่งถึงขาขากูสั้น
ช่วยทำไม
แล้วถ้าโยเนเกิดอ่ะ
เนาะ
บวกเสร็จแล้วอะยูนิเกิดแล้วไม่ได้ค่าหัวโอ้ไปหนึ่งหมื่นแล้วเห็นไหม
ที่อยู่ในเกิดอะ ทำไงอะ
ก็ดึงเลย
เฮ้ยโดน
แทงอยู่แทงอยู่
อุ้ยเหี้ยเราแรงมากอะ
เอ้ย
โอ๊ยโอ๊ยไอโก้ไอโก้ไอโก้
หนืดหนืด
นี่ค่ะตีเชิดไม่สนใจไม่กลัว ขอทีเดียว แงนอุ๊ย
เฮ้ยโดนดึง
เอาปะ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 
แง
เอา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 
น
คูเดบากาซัดเอ้ยไป
ปึ๊บ
เดี๋ยวพี่หิวให้
เถอะ
ไม่เอาแล้ว
เอาไม่ไม่เอา
ไม่เอาแล้วเฮ้ยแต่ว่าอยากเอาอ่ะ
ไอ้อย่าเพิ่ง
แป๊บนึงแป๊บอ๋อ เอาเหรอเอาตัวไหน
เฮ้ยแต่
เอาสักตัวเอ้ย
เอาเอาทุกตัวเลยก็ได้
กูกูโดน
ได้ได้ของแล้ว
ลาตูเท
คานามอสเออ
ลาทูเทส
กูตายโดนแล้ว กูโดนอะไรตายอ่ะ
สไตลงหัว
โอ้ยอะไรอะไรทำไมจุดศูนย์รวมเลยล่างจริงๆอีเหี้ย
เออ <laughs>
จะหยุด
มาก็ไม่เยอะ
มาไม่หยุดเลยอ่ะ
ขอดูดเลือดหน่อยนะ
อุ้ยขอดูดเลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอพี่อาร์ตี้ดูพี่อาร์ตี้ทำอะไรไว้
ดูดเลือดจ้า
ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรเลยตายสองตัวเอง นี่ตายสองตัว
ไป
นี่ เอาเลยเดี๋ยวกูดูหลัง ไปเลนก้ามา
เฮ้ยมันเวทเดนเราไปแล้วอ่ะ
เล่นเหรอเฮ้ย
เฮ้ย
ลาก่อนนะโก้
สันสไต มันเหี่ยว
น่ากลัวมาก
สันสไต
มันคู
สไตล์
มันคูดาวเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
ยึดแม่ไม่ตัด
สัน
เอาแล้ว
สันสไต
เอ้ยแฟดเลยนี่กระซวก
ต้องรอว่าอีลาสติกช็อปไม่ใช่เหรอ
สันสไต
ขอตังค์หน่อย
อุ้ยไหนนี่วะไปละ
สันสไต กูดาแป๊บเดียวอะ
สแลน
อะไรอะ
สันสไต
เป็นอันนี้ไงโบอาแฮนค็อกไงไม่ได้ไม่ได้ว้าย
ไม่เอ้ยอะไรอะกูตกใจหมดเลยสีฟ้า
ทำไมไม่ดึงอ่ะพี่อาร์ตี้
สันสไต
อุ๊ยเมโล
มันจะ
โอ้ยไม่นะเมโลเมโล
ไม่รอดแล้ว
โอ้ยหี
โอ้ยอีสัตว์
หีเมโล
เลน
โอ้ยกู
อติกู
กามา
ได้แล้ว
ไปไหนอ่ะ
สันสไตสันสไตรอดอยู่ไปแล้วโอ้ย
มันไม่รอดแล้ว
เออกูก็ไม่รอดอยู่
เฮ้ยทำไมเขาสาคำสาใจขนาดนั้นนะ
เมโลเมโล
เอาดิเอาดิเออ
เออ
เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหัวใจนี่ไง
ท่วงแม่ง
เฮ้ยควาตาคิวเออ
เมโลของจริง
เป็นทิปเปอร์
เอาเลยพี่โอเมโลเมโลด้วย
เมโลเมโลป
ไม่แล้ว
ีม
ปล่อยลิฟต์ก็ไม่ได้ใช้นะคะ
ซันสตรอ
โก้มันเยอะเกินไอโก้
ไปอยู่ไปอยู่ ได้อยู่นะสักตัว
โก้ออกมาโก้ไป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 พี่จะไปเจอกันที่ทางช้าง
รอดอยู่กำลังไป
เอาสไตล์
เผือก กระโดดใส่ซวกกระโดดซาซาก
เงา ซาซา
สวยมากโอ้โก้
โก้พี่ไปนี้พี่ไปนี้เอ้ยอะไรอ่ะ
ไม่เหลือเดียว
นี่พี่เอ้ยอะไรอ่ะ
เอ้ยอะไร
สันสไต
เฮ้ยอะไร
คูมากาซา
อะไร
ตาลายตะโคดาตะชัตตาลาย
คุทูริบากุม
อะไรอะพี่อาร์ตี้เมื่อกี้เนี้ย
สันสไต
เฮ้ยแล้วอะไรอยู่อะไร
เฮ้ยอะไรอ่ะ
บ้านไก่
ไปไป บังไข่ บังใส่สไต
ซาคาโฮ
โมโดนค่ะ
อะไรอ่ะ
สักเขา
เฮ้ยมันมันเห็นเหรอ
บังคังสไตล์ คืออะไร
บังไคเฟิร์สไตไง บัง บังไข่
skill กูมันก็ไม่ค่อยวางบังไฟไม่น่าสกิ
ชากาฮุพูกาเน
เฮ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ damage อะ
ดามู
damage เวอร์มาก ไม่ทันได้หายใจคือตายเลย
เขาเก็บกดไง แพ้มาหลายตา
เราไม่เอาจริงกันอ่ะ
อืม จะ
ชักกะลากะลากะชะเฮ้ย
จะฝึกฝึกก็ไม่ได้ฝึกไง จะหยุดไหมเนี่ยมึงเนี่ย
ออกมาก่อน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 
อ๋ออ๋อ
ออกมาก่อนเอ๊ะ
นี่ค่ะ
นี่
อะไรอ่ะ
ยอมเป็นไงล่ะ
เอ๊ะ
<laughs>
อะไรอ่ะนี่แน่
เหี้ย
ช่วยด้วย
เนี่ยได้คลิปแล้ว
คือยังไงอ่ะ
Oh my gosh you dude
อ๋อนี่ไง
มันก็ดึงส่วนไปดิเดี๋ยวกลัวอะไรอ่ะ
เมืองไทยไม่นาสกิ
เฮ้ยใคร
เฮ้ยข้างหลัง
เอาหายไปเลยไม่
เฮ้ยอะไรอะ เรื่องมึงเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ คาซาทูมเบคาทีนโอ้โหเลือดกูจะหมดหลอดแล้วเนี่ย แล้วมีแรงใช่ไหมเลยพวกเหี้ย
พี่ก็ตายไปดิ
เจ็บนะอีสัตว์
พี่ไม่มีค่าหัวนี่
แต่ค่าสี่นะ
บังสกุล
บังสะ ฮะ
หมูคาซากาทูลุมบังไคมินาซึ
นี่คือหัว
หัวพี่ไปแล้ว
กุ
พี่
ปงอยู่พักแล้วยาที่เป็นปงอยู่พักแล้ว
พี่พี่พี่
เอาตัวนี้ก่อนไหมไอตัวใกล้ๆเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยลืมชาร์จยิงไอ้ตัด
จะ skill อะไรฉันเห็นกันนะ
ลืมชาร์จยิง
อีเหี้ย
ฉันเห็นกันนะแกทำอะไรยาน็อต
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวทำให้ดู
เดี๋ยวทำให้ดู
ไอ้เหี้ยตัวอยู่ใกล้ๆไม่ยอมเอานะไปเอาตัวยิงไกลเนี่ย
ชอบอ่ะชอบ
มูราคาซากาทูอุ้ย
ชอบอะไรท้าทาย
เฮ้ยคุณโดนเฟีย
พอแล้วอุ้ย อุ้ยฉันเอง
อะไร
<laughs>
ปิ้ว
คือแล้วคือแล้วคือกูกูแบบพุ่งมาโดนคิวอะไรก่อน
ยันแม่ไม่ตาย พี่ถ้ามีใครเดินมาพี่จะดึงให้น็อตไหมไม่
นี่
เฮ้ย
สไตล์
อุ้ยฟันสไตล์
วิ่งได้เฉยเลย
อะไรอ่ะ
เอา
เอโอ ตัดสไตล์
เฮ้ยนี่เราจะโอ้ย
แรกแค่แค่
ตาย
ตายแล้ว
โคตรแรงเลย
เอากี่รอบแล้ว
เราไปเล่นก่อนอุ้ยพี่พี่พี
โหขนาดแค่ของสองชิ้น่นั่นเนี่ยยังแรงเลย
เข้ามาเข้าป่ามาเข้าป่าพุ่มมาเข้าพุ่มมา
ว้ายเขาบอก
เอาอะไรอ่ะ
เห็นไหมล่ะ เอาพุ่มไปว่าอะไรอ่ะ
ช่วยด้วย
พี่เบียตี
โก
ขอบ้คุณพี่อาร์ตี้ที่ช่วยพี่อาร์ตี้
เบียตี
เบงไข่เซมบงซากุระข้างเงโงชิ นี
โอ้ยวันหลังจะไม่เชื่อจะไม่เชื่อพี่
่
นี่ทำไม
อาร์ตี้ เขาพุ่มเขาพุ่มเออเขาพุ่มพุ่ม
เขาพุ่มเขาพุ่ม
<laughs>
อุ้ยอุ้ย พี่นาสตุด
อันนั้นก็เลิศเกิน
กินซีนมายี่สิบสามคิว
เออกันซีนคนอื่นทำไมคะ
จริงไม่เอาเอาใหม่
คนใครไม่น่าสตุด
ไม่เอาอีฟลีนไม่เอาอีฟลีน
เออพี่พี่พี่
โก้พี่ไปแล้วนะ
อีป้อมตีโว้ย
เอ้าเอ้าเอ้า
เอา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 อะไรอะ
เอ้ยอาร์ตี้ทำอะไรอ่ะ
เอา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 
อ๋อ
ไม่ตีป้อมมา
ก็ตีอยู
โอ
เออทำอะไรอยู่
้ไม่ตีป้อม
่
เออไม่ตีป้อมเลยไม่ต้องมา
อ่ะ
ก็ตีอยู
ยุ่งแล้ว
่
ตีอยู่เท่ากับ
ตีเบายิ่งกว่าตดอีกเมื่อกี้
เอาก็เป็นแทงเนาะ
ไม่ตด
ให้กูออกกล่องตี
ตดยังดังกว่า
carry เลยไหม ไอ้บอกเฮลี่มันจะได้ตีไวๆ
วายโป๊ะ
อะไรอ่ะ
โป๊ะแล้วอ้าว
อะไรอ่ะ
อะไรคือแจกค่าหัวเหรอ
อะไรอ่ะโยนเกมเห
อันนี้คือแจกค่า
สไตล์
รออันเนี้ย
หัวเหรอ
หรอ
โดนซันสตรีแล้วมัน
เนี่ย
ทำไมไปตีป้อมหลัง
ออกอันนี้แล้ว
ลอยอ่ะ
ให้เข้าปุ่มอ่ะเข้า
สไตล์
เอ๊หัวแหกไปแล้วเอ้ย
ทำไม โซไซตี้อ่ะ
มึง
เฮ้ย
ที่เล่นด้วยอ่ะ
มาดิ
เฟิร์สไต
เฟียซันสไตล์
นี่
เนี่ยพี่พี่ทำแบบนี้แต่แรกก็ได้
โบคาราบาคาซูริมาคาทาลุม
แรงมากอีเหี้ยกูแรงเกินกูแรงเกิน
คีบะกัม
เฮ้ยอะไรอ่ะไปต่อไปต่อไปต่อมีซันสไตล์อย่ามาให้กูใกล้
เอ้ยอะ
ไปต่อไปต่อไปต่อ
อะไรอ่ะเห็นนะ
มาสิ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 
ดึงสิ
เออมาลูกมาลูก
คูเดกาซัด
ซันสไตล์
จบ คอมโบ
ทำอะไรก็ทำไปนะกันดันบ้านแล้ว
เอาเอามังกรเลยทุกคน
ไม่ต้องเอามังกรแล้วดันบ้านเลยมั้ง
เป็นใครมาสั่ง
เฮ้ยเอามังกรจะเอาชาเลนจ์
ทาเลนต์มา
ไม่เอา จบ
เอาชาเลนจ์
ก็ไปเอาดิ โกอย่าพึ่งเอาทาทาเลนต์ก่อน
ตีป้อมให้มันแตกก่อนไหมล่ะ
เอาทาเลนก่อนเอาชาบาลาเฮสโคโครโคตาก่อน
หืม
ป้อมให้มันแตกๆจบๆไป
กูมูสตาง ที่หายตัวเนี่ยโคตรเท่อะ
เอาเลย พี่นาสุคุย
เฮ้ย
บับ
โดนมาซันสไตล์
โอ้ยกูโอ้ย
เลยก้ามา
สไตล์
ซันสไตล์โอ้ยเลยก้าโอ้ย
นี
มาแทก่
จบ กูเซมบงซากุระ
ซันสตุส
พอแล้วมันมีคนกันบ้านให้มันกันคนนึงเราไปเอาข้างล่างกันพอแล้วพอแล้วพอแล้ว มาด้านล่างเร็ว
อื้อ
แทน
พอแล้ว
ทำอะไรอ่ะโยนเกมทำไมอ่ะพี่อาร์ตด้วย
โอ้ยมันร้องเพลง
พอแล้วมันไม่มีคนกันบ้าน
บอมล่างเลยบอมล่าง
เราจะเป็นยังไงอ่ะ
ไปละ เฮ้ยมันยอมแพ้
อ้าว อาร์ตี้คนเดียวเลยไม่ยอมให้มันออกมา
จริง
เป็นไรอะ
มันยอมมันมันก็ยอมเนาะ
<chuckles>
ให้กูทำไงอ่ะ
เบื่อมากเลยเออเกิดสักทีอีเหี้ย